หอยตลับผัดพริกเผาทำง่ายอร่อยถูก สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับช่องเฮียเจ๊กดำนะครับ วันนี้ก็อีกเช่นเคยนะครับ มีคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ ก่อนรับชมนะครับ อยากจะขอให้เพื่อนๆกดถูกใจกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนของทางเรานะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องสร้างสรรค์คลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆกันอีกต่อไปนะครับ เชิญรับชมได้เลยครับเพื่อนๆครับ วัตถุดิบของเราวันนี้ก็จะมีหอยตลับ สองกิโลนะครับ หอยตลับนี่นะครับ เนื้อจะเหมือนหอยลายนะครับ แต่ราคาถูกกว่ากันครึ่งต่อครึ่งนะครับ แต่ผัดออกมาอร่อยเหมือนกันเลยครับ เพื่อนๆครับ ต่อไปก็จะมีพริกกระเทียมปั่นนะครับ น้ำพริกเผา แล้วก็ใบโหระพา น้ำตาลทรายชูรส แล้วก็น้ำมันหอยครับ ชูรสใครจะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะครับ เพื่อนๆครับ รายละเอียดส่วนผสมต่างๆนะครับ ผมจะลงไว้ในใต้คลิปนะครับ เพื่อนๆครับ ครับผมเพื่อนๆเริ่มจากเราใส่น้ำมันไปสองช้อนโต๊ะนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่พริกกับกระเทียมปั่นลงไปผัดนะครับ ผัดให้มันหอมก่อนครับ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราก็ เดี๋ยวรอก่อนนะครับ รอให้มันผัดให้มันหอมกันนะครับ เพื่อนๆครับ เริ่มมีกลิ่นหอมแล้วก็ใส่พริกเผาไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ก็ผัดพริกเผาให้หอมเช่นกันครับ ให้หอมก่อนนะครับ ผัดไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เริ่มส่งกลิ่นหอมแล้วครับ เพื่อนๆ แล้วเราก็ใส่น้ำตาลนะครับ ใส่น้ำตาลไป แล้วก็ใส่ชูรสนะครับ ชูรสเนี่ยใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่ความชอบส่วนตัวเนี่ย ผมเนี่ยชอบชูรสก็เลยต้องใส่ แล้วก็ใส่น้ำมันหอยไปประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับ อย่าใส่มากนะครับ เดี๋ยวเค็ม เพราะว่าหอย เดี๋ยวน้ำ น้ำในตัวหอยเนี่ยมันจะออกมาอีกครับ น้ำมันจะออก มันจะมีความเค็มความหวานออกมาในตัวหอยนะครับ อืม ถ้าเกิดเราใส่เค็มไปเนี่ย มันจะแก้ลำบาก มันจะเค็มเพิ่มขึ้น แก้ลำบากครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่หอยลงไปเลยครับ เพื่อนๆครับ ผัดเข้าไปครับ เข้าไปครับ ตรงนี้ก็เปิดไฟแรงนิดนึงครับเอาน้ำมาคั่วๆในโถปั่นของเรานะครับ เพื่อให้เศษพริกเศษกระเทียมของเราออกมาทั้งหมดนะครับ อืม เริ่มหอมแล้วครับ เพื่อนๆครับ แต่ แต่ยังไม่ได้นะครับ ยังไม่ได้ที่ เดี๋ยวเราจะผัดไปสักหน่อยแล้วเราจะปิดฝาไว้ เพื่อให้หอยมันอ้าขึ้น มันจะได้สุก ไวๆครับ ปิดอบมันไว้อะครับ ฝาอบมันไว้ เพื่อ เพื่อความรวดเร็วนะครับ ครับ อบมันไว้ก่อนนะครับ เพื่อนๆครับ มันจะได้สุกไวๆนะครับ ครับ หลังจากเราปิดฝาทิ้งไว้สักพักนึงนะครับ เพื่อนๆ ตอนนี้ครับ ดูสังเกตจากเปลือกหอยนะครับ เปลือกหอยเริ่มอ้าแล้วครับ เพื่อนๆครับ เนี่ยฮะ สีเริ่มสวย เริ่มหอมแล้วครับ ตอนนี้เราก็ชิมรสได้ครับ อ่า ครับ ชอบแบบไหนเราก็อาจจะเติมเพิ่มได้ครับ เค็มหวาน ครับผม แต่ในส่วนตัวผมครับ รสชาตินี้ใช้ได้แล้วครับ เพื่อนๆครับ โอ้โฮครับ เพื่อนๆครับ ส่งกลิ่นหอมน่ารับประทานมากเลยครับ เพื่อนๆ หอมมากๆ น่ากินมากเลยครับ อ่า เราผัดต่อไปอีกหน่อยนะครับ ผัดให้หอยมันอ้าดีนะครับ มันจะได้สุก ยิ่งอ้าเท่าไหร่ยิ่งสุกนะครับ ครับ ตอนนี้นะ ตอนนี้กำลังจะได้ที่แล้วครับ เพื่อนๆครับ อื้อฮือ เริ่มหิวแล้วครับ เพื่อนๆครับ อ่า มันเริ่มได้ที่แล้วครับ ตอนนั้นเราก็จะใส่ใบโหระพานะครับ ลงไปนะครับ ครับ ใส่ไปให้หมดเลยครับ ใบโหระพา แล้วก็คนต่ออีกหน่อยครับ เสร็จ พอใส่ใบโหระพาแล้วครับ มันก็เริ่มจะมีกลิ่นหอมเพิ่มมากขึ้น ตอนนี้เรากำลังผัดใบโหระพาให้มันสุกอีกหน่อยนะครับ ผัดไปเรื่อยๆ ใกล้ๆแล้วครับ ดูจากสีใบโหระพาเลยครับ อันนี้สีใกล้ได้แล้ว ความหอมมาทั้งหอมทั้ง พริกเผา หอมทั้งตัวหอย หอมทั้งใบโหระพา หิวข้าวเลยครับ เพื่อนๆครับ อืม เนี่ยเพื่อนๆลองไปทำตามได้เลยนะครับ รับรองไม่ผิดหวังครับ กับหอยตลับราคา แค่นี้นะครับ ถูกมากโลละหกสิบบาทครับ อ่า เสร็จแล้วเราก็ปิดไฟได้เลยครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วครับเพื่อนๆ หอยตลับผัดพริกเผานะครับ เป็นไงครับเพื่อนๆ น่ากินไหมครับ ดูสิครับ ดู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  ดูเนื้อตัวหอยสิครับเพื่อนๆ น่ากินมากเลยครับ ทั้งหอม กับข้าวสวยร้อนๆรับรอง สองจานไม่อยู่แน่เลยครับเพื่อนๆครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองนำไปทำตามกันดูนะครับสามารถทำไปใช้กับ หอยลายได้ครับ หอยกาบใหญ่ก็ใช้ได้นะครับ เพื่อนๆครับ ถ้าเพื่อนๆถูกใจก็กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ช่วยกดถูกใจช่วยกดกระดิ่ง ไว้สำหรับรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อนๆครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปกินข้าวก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ